ส้มผักบัว เก็บเอาใบผักบัว นำใบผักบัวมาล้างน้ำให้สะอาด นำข้าวเหนียวหรือว่าข้าวจ้าวมาต้มให้เปื่อย ต้มข้าวเปื่อยแล้ว เราก็ปิดไฟหม้อ ท่าให้น้ำต้มข้าวเย็น ในระหว่างเวลาที่เราท่าให้น้ำต้มข้าวเราเย็น เราก็มาคั้นใบผักบัวเราท่า เราก็นำเกลือมาใส่ แล้วเราก็ค่อยคั้นใบผักบัวเราให้ยุบ น้ำต้มข้าวเราเย็นแล้ว เราก็มาปรุง นำแป้งนัวมาใส่ ตามด้วยเกลือ แต่สาวลาวจะบ่บอกปริมาณเด้อว่าใส่เท่าใด ก็แล้วแต่ใบผักบัวของแต่ละคนหลายหรือว่าน้อย คนให้เข้ากัน แล้วเราก็นำน้ำต้มข้าวเราไปฮอกใส่ใบผักบั่วที่เราคั้นไว้แล้ว แล้วเราก็คั้นอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้น้ำต้มข้าวและใบผักบั่วของเราเข้ากันดี พอเราคั้นใบผักบั่วของเรายุบและทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็นำมะเผ็ดสดมาใส่
พอละ
เน้นใบผักบั่วลงให้น้ำต้มข้าวท่วมใบผักบั่ว
งั้นลงอีกมันท่วมน้ำ
บัดนี้ส้มใบผักบั่วของเราก็คั้นแล้วแล้ว ปะไว้ประมาณอีกหนึ่งหาสองมื้อ ส้มใบผักบั่วของเราก็นำมากินได้ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง ปิดฝาให้แน่นบ่ให้ลมเข้า อีกหนึ่งหาสองมื้อเราก็มากินได้